ปัญหายาเสพติดนั้นไม่ใช่ปัญหาของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นปัญหาของคนไทยทั้งประเทศที่เราจะต้องมารวมพลังกันเพื่อช่วยแก้ไขปัญหา
ผมก็คิดว่า งาน ปราบปรามยาเสพติดนอกจากจะเป็นพระราชสวนี นะครับของสมเด็จพระนางเจ้าแล้วเนี่ยครับซึ่งพระราชทานเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2554 นะครับก็จะทำให้ กลายมาเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล
ผมออกรณรงค์บอกลูกหลานพี่น้องเอ้ยใครติดยาเสพติดขอให้ เป็นผู้ป่วย ไม่ใช่คนเลวร้าย ถือว่าจิตบกพร่อง ผมกำลังให้กฤษฎีกายกร่างกฎหมายว่า จะทำอย่างไร เมื่อรู้ว่ามีคน เสพแล้ว ไม่ต้องจับกุมไม่ต้องไปโรงพักไม่ต้องไปศาลไม่ต้องตัดสินจำคุกเข้าเรือนจำ แล้วก็ เอาออกมาบำบัด
เราจะมีการจัดตั้งจุดตรวจร่วมกับฝ่ายตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ประสานพลังแผ่นดินคัดกรอง ผู้ที่ ต้องสงสัยว่าเสพยาเสพติด กรณีที่เราตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะเราก็จะนำบุคคลเหล่านี้นะครับเข้าไปสู่ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
รัฐบาลโดยพณท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติจะต้องดำเนินการเร่งด่วนในปีแรกของการบริหารราชการแผ่นดินจึงได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดปีพุทธศักราช 2555 เป็นยุทธศาสตร์หลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้กลยุทธ์ 7 แผน 4 ปรับ 3 หลัก 6 เร่งยึดเป็นหลักในการขับเคลื่อนงานยาเสพติดกระทรวงมหาดไทยกำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการแก้ไขให้ได้รับความสำเร็จโดยเร็วและกำหนดให้มีการปฏิบัติการเสริมสร้างประสิทธิภาพหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดโดยกระบวนการมีส่วนร่วม 25 ตาสับปะรด เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนให้หมดสิ้นไปแล้วจัดระบบป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่อย่างยั่งยืนจึงถอดบทเรียนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต้นแบบขึ้น
ในระดับหมู่บ้านนั้น กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะเป็นประธาน นะครับพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดโดยมี 25 ตาสับปะรดผู้ที่จะเป็นเครือข่ายในการที่จะเอ็กซเรย์หาผู้ที่เสพและผู้ที่ติดมาบำบัดรักษา ตลอดจนเอ็กซเรย์เอาผู้ที่ค้าส่งรายงานให้กับทางอำเภอและทางตำรวจเพื่อที่ดำเนินการให้หมดสิ้นไปจากหมู่บ้านของเราครับ
ตอนนี้กรมการปกครองก็พยายามให้ใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านในการเป็นกลไกในการขับเคลื่อนลงไปช่วยด้วยนะครับอันนี้ก็เราก็พยายามสร้างประสิทธิภาพสร้างความเข้าใจให้องค์กรเหล่านี้ลงไปขับเคลื่อนในหมู่บ้าน
กรมการปกครองกำหนดแนวทางการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่หมู่บ้านชุมชนทั่วประเทศโดยให้ 878 อำเภอสนับสนุนการดำเนินงานของผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด 25 ตาสับปะรด 1. การทำงานเป็นทีมแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบและมอบหมายภารกิจ 2. จัดทำแผนกิจกรรมโครงการในหมู่บ้านชุมชนร่วมกันอย่างชัดเจน 3. จัดกิจกรรมประชาคมค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้งโดยมีชุดปฏิบัติการประจำตำบลเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าร่วมเป็นที่ปรึกษาและมีการจดรายงานการประชุมทุกครั้ง 4. จัดกิจกรรมตั้งจุดตรวจเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน 5. กิจกรรมประเมินครัวเรือนปลอดยาเสพติดโดยให้สมาชิกในบ้านทุกครัวเรือนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้ความร่วมมือลงลายมือชื่อรับรองกับการทำงานของผู้นำพลังแผ่นดิน 25 ตาสับปะรด 6. มีระบบการติดตามและกระบวนการช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดรักษา เช่น การช่วยเหลือให้มีอาชีพและรายได้ จัดหาทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพในชุมชน 7. มีกิจกรรมรณรงค์หรือกิจกรรมอื่นๆที่แสดงออกถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนอย่างต่อเนื่อง
คือเรามี ชมรมนะครับหรือกลุ่มกองทุนของเราคือกองทุนฮักกันแปงกันของหมู่บ้านนะครับเราก็อาศัยกลุ่มนี้เข้าไป ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดแล้วก็ดูแลความทุกข์สุขของชาวบ้านนะครับพร้อมทั้งขอข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ปัญหายาเสพติดกะ
เสพติด
ยาเสพติด
บะมีมีหลานก็มามี
มีก็ลูกหลานมีก็ ลาบ้านใกล้เรือนเคียงของเขานี่มีผังกอ
มันมีของไผมีไผกินสักคนเสพติดอะ เนาะมีอะลูกบ้านนี่มีเนาะ
<laughs> ได้ปฏิบัติการ 25 ตาสับปะรดนี้ได้ประมาณ 3-4 เดือนมาแล้วค่ะ รู้สึกว่า ดีมากค่ะ เพราะว่าเราจะได้เข้าถึงประชาชนแล้วก็สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับด้านยาเสพติดลูกหลานของผู้สูงอายุ ใจ น้องนัดไปซ่อม To be number one ไปซ่อมกล่องยาวเปิ่นจะไปเข้าประกวด
น่าจะ
ในรอบเดือนที่ผ่านมานี่นะครับผมอยากจะถามท่านคณะกรรมการนะครับท่านมีปัญหาอย่างเกี่ยวกับยาเสพติดที่จะอู้ให้กับคณะกรรมการฟังครับเชิญครับ
เดือนที่ผ่านมานะครับ มีคนนอกพื้นที่ได้มาหาปลาในชุมชนนะคือในรอบแม่น้ำวังนะครับ ผมสังเกตว่ามันน่าจะมีปัญหาด้านยาเสพติดมาเกี่ยวข้องตัวเองนะครับ เรื่องนี้ผมอยากจะถามท่านประธานว่าจะมีแนวทางแก้ไขได้ยังไงครับ
ผู้ประสานพลังแผ่นดินหรือตาสับปะรดเนี่ยจะเป็นผู้ขุดค้นแล้วก็นำข้อมูลพวกนี้มาแจ้งในที่ประชุมเพื่อให้คณะกรรมการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
นี่ก็เป็นจุดตรวจชั่วคราวนะครับซึ่ง เราจะใช้ในการคัดกรอง ผู้ที่ ต้องสงสัยว่าเสพยาเสพติดนะครับซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีการจัดตั้งจุดตรวจร่วมกับฝ่ายตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทาง ผู้ประสานพลังแผ่นดินนะครับเดือนละประมาณ 2-3 ครั้ง
ขออนุญาตครับขออนุญาตจอดนะครับจอดก่อนเนาะขอมีดานนะครับ จะไปไหนครับ
ไปเกาะคา
ไปเกาะคา
ก็ทุกครั้งที่เราตั้งจุดตรวจเนี่ยนะครับเราก็จะพบ ผู้ที่เสพยาผ่านมาจากการตรวจปัสสาวะนะครับตรวจหาสารเสพติดเนี่ยเราก็จะพบอยู่ตลอดในกรณีที่เราพบแล้วเนี่ยผู้ที่ต้องสงสัยนั้นที่เราตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะยอมรับว่าได้เสพยามาและสมัครใจเข้ารับการบำบัดเราก็จะนำบุคคลเหล่านี้นะครับเข้าไปสู่ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชื่ออะไรน้องชื่ออะไร สิทธิศักดิ์ นี่นะน้องใช่ไหม เสพมาบ่อยแค่ไหนเนี่ย
มา10 กว่าครั้งเลยครับ
10 กว่าครั้งแล้วทำไมเราไม่หยุดต้องเลิกแล้ว
ครับผมครับ
นะ
ครับ
เมื่อกี้นี้ที่เราตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะเขาเนี่ยนะครับอันดับแรกสุดในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะให้เขาไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลเกาะคานะครับเราได้ทำประวัติทำอะไรหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้เขาก็ต้องไปรายงานตัวที่โรงพยาบาลตามนัดหมาย
เสียใจมากเลยผมเสียใจมานานแล้วเพราะว่ามันอย่างว่าเพื่อนฝูงก็มันเยอะก็ต้องบำบัดอะ ต้องเอาพึ่งทางราชการอะไรบำบัดไปนะ อยากจะให้เขาเป็นคนดีอะเนาะให้มันหายไปแล้ว
กรมการปกครองมีแผนดำเนินการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในระบบสมัครใจบำบัดในทุกจังหวัดตามหลักสูตรโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองโดยใช้เวลาบำบัด 15 วัน รูปแบบการบำบัดเป็นการผสมผสานโดยกระบวนการชุมชนบำบัดและหลักสูตรฟาสต์โมเดลอย่างย่อของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายจิตใจและฝึกอบรมอาชีพให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลับมาเป็นคนดีมีคุณภาพของสังคมและไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซ้ำอีก
วิธีการบำบัดเขาทำยังไง
ก็ไปอบรมครับอบรม การนั่งสมาธิไปเรียนแบบวิชา ก่อสร้างแล้วก็ช่างไฟแล้วก็ช่างปูนนะครับในหลักสูตรวิชา15วันนะครับ
แล้วได้เอาวิชาอาชีพที่เราไปเรียนจากตอนที่เขาเอาเราไปบำบัดเนี่ยเอามาใช้งานในปัจจุบันเนี่ยได้เอามาใช้บ้างไหมคะ
ได้ใช้ครับเดินเช่นเดินสายไฟที่บ้านครับก็เดินเองครับ
ความสำเร็จในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนอยู่ที่หมู่บ้าน ชุมชน โดยเฉพาะผู้ประสานพลังแผ่นดิน 25 ตาสับปะรดที่จะสร้างกระแสสังคมต่อต้านยาเสพติด โดยร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ในชุมชนของตนเองอย่างครบวงจร
ที่บ้านยายมีปัญหายาเสพติดบ้างไหม
ก็ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีเลย
แต่ก่อนมีเหรอคะ
แต่ก่อนนี้มีเยอะเลยก่อนนี้ยายก็ตินะ แต่ยายก็ถ้าสีมาให้มันเลิกแล้วก็เลิกได้หมดเลยอ่ะ
เราคิดว่าเราทำงาน เพื่อ ลูกหลานยาเสพติดเนี่ยคือสิ่งที่มันทำลาย ความผาสุกในครอบครัวแล้วก็เป็นภัยกับสังคมถ้าเรา ขจัดปัญหายาเสพติดไปได้นะครับ ทุกข์ทั้งหลาย ของพวกเรามันก็จะ เบาบางลง